ให้เป็นอย่างมา สุขสันต์ละทนอนนดอกไปก็ละเฮยสุขหลังไปเอาทักชายประสบขาดไปเอบุญอายนายพอสมใจใจจนกระดองดงเชียงเย็นหอมที่เนียนหอมแก้มสองนางก็สันลางวันโสชาย ยกเด้อยกเด้อผู้อยู่ใต้ลางเด้อ หลักได้หนึ่งนะครับแต่ง
ปวดไปได้แม่เด้อ ดอกจานบานแล้วทั่วทองนาทุกเดือนกุมภามีนาเมษายนคิดฮอดจับใจคนจนที่เคยเป็นต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายที่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญาอยู่ข้างกองพลน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ในสายนวลน้องลาเจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติม ดอกจานบ้านกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตาสัมพันธ์ รักมาในหัวใจคนเก่ารักมาในหัวใจคนเก่าเลยมาลังคนเก่าคอยเจ้าอยู่นางแล้วคุณป้าที่กล่าวเฮียนเงินหัวใจเจ้าลงทุนมาหมดที่ใจใดเฮ็ดจังใดหัวใจห้อยแห้งเฮ็ดจังใดหัวใจห้อยแห้งเฮ็ดดอกจานสีแดงจำเจ้าน้ำคำคิดถึงคำของเจ้าของเจ้าสุยามเจ้าเจ้ามาหุ้งหอมจนง่วงเป็นดอกจานเป็นทุกข์หัวใจเจ้าตัวอาย มอบดอกไม้หัวใจถึงกัน เก็บดอกจานบ้านในสัญญา จะต้องเรียไรโรคมาคอยน้อยกลางนาจ้องเป็นพยาน คำว่ารักบริสุทธิ์
มาแล้วมาแล้ว
แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น
มาแล้ว
ปีนี้กลางทุ่งดอกจานที่มารำพันเดียวได้ไรแฟนเจ้าดอกจานไปบ้านกลางทุ่งไปบ้านในกรุงเสียแล้วละนอ ใครนึกว่าประทับใจผู้ใดนอถึงคนมอต่อรอข้างกลางนาครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่พระเอกวัด
เจ้ามาทาสัญญาของเก่ายังคอยทาสัญญาของเก่าเห็นผู้สาวตะวันหลับไปนั่งบ่สนมีบางคนหลับพอดเขาต้องหลับนวลเขาหมดกับนั่งบ่สาวเลยใจอาย ปันใจไปให้ใครถอนทองปล่อยให้ทุ่งทองมามองเป็นทุ่งแลง ถึงยามดอกจันสีแดงใจแสลงแดงทรมา ไปวันละหลายปีพ้นผ่านไปวันละหลายปีพ้นผ่านดอกจานบานแล้วก็ลนขึ้นคนหักแล้วก็ห่างการกลางกอดแต่ข้อแค้นถนอมถนอมเป็นทางผ่าน อดีตรักต้องจากสังหายเออ
อ่ะ โอเคอาจารย์แป๊บนึง บอกได้ละตีกัน บอกได้ตีกะตีไปตำรวจเอาเขาคุก เมื่ออื่นเศร้าปรับพละสองหมื่นให้ข่อยข่อยสิจ่ายค่าหมอลำ อีหลี ตีตีกันตีเลยแต่ว่าเสียเงินให้ข่อยพละสองหมื่น หมอลำไม่เลิกนะจ๊ะบอกได้ตีตีกันเลย บอกได้ใจลากข้อกันขึ้นมาตีอยู่นี่หน้าห้านี่ กูจะเป็นกูจะเป็นกรรมการให้ เมื่อบุญเมื่องานพอตีกันบอกควาย โอ้ มันเป็นแม่มันอย่างว่าย่ำบุญย่ำงานมาตีกันมันเบิดสมัยแล้ว ว่าสิบดาแล้ว เขามีการศึกษากันหมดสุดที่มาตีกันหาสมมาอย่างกูว่าสันเถาะฮะ โอ้ ภาคสุบงอนมึงนี่ พ่อพ่อแม่แม่อย่าไปยานเด้อตำรวจเราเยอะสภ.วาปีปทุมนำทีมโดยน้องอัดของเรา บอกได้ตีอย่าไปยาน เขาดูแลเขาคุมหมดมิตรน้องมิตรพีมิตรพอขอยทั้งนั้นเลย ครับ เออ บอกได้ตีตีกันอีพ่ออีแม่อย่าไปลุกนางซื้อๆเบิ้งหมาลำเซยตีปล่อยมันตีไปเลยมันประกาศตีกันตายดอก ก็สิเป็นการเป็นงานมามาเป็นปีแม่ปัดโทษสิมาตีซะเอียงวะ
เอาบริคือว่าสิบ่ปล่อยหัวหน้า
ว่าสิว่าปล่อยเลยบอกหาตำคอนมึง คนละสองหมื่นนะอัด อัด คนละสองหมื่นนะจับได้คนละสองหมื่น เนาะพี่น้องเนาะ สิมาตีกันแล้วมาล่ำเศร้ามันยากอันนั้นนี่บอกคุย
บ่เศร้าแล้วเนาะส่วนสิเป็นบุญเป็นงานได้เนาะบ่แม่นง่าย
เนาะแม่เงาอย่างเดียวแม่สีมาปล่อยซอยขอยาบาทเนี่ยขึ้นมาข้าวเดียวเร็วมา
ๆไม่ใช่
มามา
ไม่ใช่ซี่ได้ที่แล้วล่ะขึ้นมาปล่อยยักบาทดูแม่
เส้นเส้นเอาแม่สีขึ้นมาก่อน พี่น้องขอเวลาจังหาหน้าที่ปล่อยข้าวเดียว ฮะ แป๊บเดียวพอข้าวเดียว เออ เด่นเด่นเลยเด่นเด่นเลยมานี่
เน้นๆเลยแม่วันนี้
เออ ได้เลย แม่ห้าง
ให้ด่าด่าใครเหรอคะ
โอเค
สวัสดีพี่น้องชาวโลกขยอมชาวบ้าปีค่ะเกซีพาเพื่อนสวัสดีค่ะ เออ สนำหน้าตัวเองเลยสิพ่อ อาจเป็นผู้เป็นงานพุทธตีงานนะลูกเด้อ ให้เกรงใจพระเจ้าภาพเกรงใจผู้เฒ่าผู้โถพระน้ำให้เลี้ยงตัวผู้เฒ่าตำรวจนะตำรวจผู้เฒ่าผู้ใหญ่แล้วประท่านสู
ครับ <laughs> เหลือท่านอยู่เหลือท่านอยู่มิตรปูนนุ่มๆ
แต่แต่กินต้มปลาเนี่ยก็อิ่มบ่แห้งแล้วไปไรทุกคนที่หักปลาออกก็ไปยากอีก ให้เห็นใจเจ้าหน้าที่นะแม่ ยุ่งกันเลิกล่าจากการกันแล้วก็จะตีกันถ้าตีแล้วถ้าเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีมันยากถึงผู้ปกครอง ลูกข่อยบ่เคยตีผู้ใดเด้กติไม่ยากอีกจะไม่ให้อีก เสียเงินเสียค่าใหม่ไปสองหมื่นเนี่ยคนละสองหมื่นเนี่ยนี่ ใครบอกได้ร้อยเสียแปดร้อยเขาเสียเอง
เสียทรัพย์กัน
ฮะ
เสียทรัพย์กัน
แม่นี่ตี
เออรอบรอกับซาม
แม่นบ่
เออ
เสียซ้ำกันนะพี่น้องคนละสองหมื่นพามาแล้ว
เออ
คันตีแหม่ผู้แม่ชายแดนเขายิ่งกันคือว่าตีไปขายญี่ปุ่น
เออ
คันเก้งแหม่ แล้วไปนี่เจ้าหน้าที่ขา
เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยไหมค่ะ
เรียบร้อยนะครับ โอเคป่ะครับขอบคุณทางเจ้าหน้าที่เสียงปรบมือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคร
โอ้ ขอบัคุณมากค่ะเจ้าหน้าที่ขา
บ อ้าวมวนต่อพี่น้องพ่อบอกหลายใหญ่ห่าง ใหญ่มีอีกเด้อ
ลง ลงเด้อ
ยุ่นี่ละ
มันผ่า
ขอเสียงแม่ห้างน้อยร้อยเอ็ดนะจ๊ะ ปลื้มจังเลยที่เราในเอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็บังกระบนมันใจจริงน้องเพราะเราเป็นแม่ห้างน้อยผมบอกไอ้ต้อยกะคอก็เลยอกหักที่น้องบอกกล้าไปใจอ้อยในตัวเองแม่ห้างจากเขาจึงได้แต่ต้องต้องตาตัวเองที่มาทำจากตัวเอง